สวัสดีจ้าพอนี้มาไวสวัสดีแม่ๆนะคะ ยังติดลมความดีใจอยู่เลย คุกคุกรอนางอยู่ ก็ ก็คุกแน่นอน ปีหน้านี้ก็คือคุกแน่นอนนะแม่นะ อย่างที่บอกนะคะ ว่าปีหน้านี้คุกแน่นอน เออ จังใดกับคุกค่ะ ไม่รอดคุกค่ะ เนาะ เพราะรอลงอาญาไปแล้วหนึ่งคดีนะคะ เงินอีป่าขางบ้าน สวัสดีค่ะลูกเลดี้หนังเรื่องนี้คือยาวแท้ค่ะ อยากหัวเด้ มันสนุกแม่มันสนุก ตามกันหลายๆปีเลย หลายซีซั่นมาก เอ่อผิดคำสั่งศาลก็ดีนางจะได้รู้เวรกรรมมีจริงอย่าเว้าอย่าเว้า อย่าเว้าอย่าเว้า ให้มันบ่เฮ็ดให้มันบ่เฮ็ดให้มันบ่เฮ็ดไป อย่าเว้าอย่าเว้า อย่าเว้า แทนที่จะรีบขอโทษแล้วเปลี่ยนนิสัยดันทุลังเลย ก็อีนี่มันแพ้ไม่เป็น มันดันทุลังผอ.โตเกียวได้รางวัลเมฆขลาเหรอคะใช่ค่ะ เลิศบอ พออวยไปแล้วสองยกนะคะ ปาร์ตวันนี้มาเร็วแท้ วันนี้ขอมาเร็วนิดนึงเพราะจะทำงานกะดึกแม่ทำงานกะดึก วันนี้มีเวลาไลฟ์สดแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะคะใช้ทุกนาทีให้เป็นประโยชน์นะคะ เอาขึ้นมาไว้แต่ลูกสาว วันนี้จะทำงานจนถึง ตีอะไรนะ ตีห้าประเทศไทยค่ะแม่ ทำงานจนถึงตีห้าประเทศไทยค่ะ อืมเชื่อศาลก็ทำตามไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรก็ลองดูลองดู แต่เราเงียบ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 แม่เงียบเงียบ ติดตามพอคนเดียวจบชัดเจนชอบชอบดูทุกวันแต่ไม่ได้เม้น ได้ดูย้อนหลังทุกวันกลางคืนดูจนหลับคาโทรศัพท์ทุกคืนเลิศผอขยันนะช่วงนี้อ่ะช่วงนี้ก็จะขยันเป็นพิเศษนะคะ <laughs> เออสวัสดีค่ะพอฟังเจ้าตอนกลับบ้านเลิศ อย่าบอกอะไรให้นางรู้ตัวเงียบจบ เงียบ เดือนนี้อีมาลีไปสองศาลเหรอคะผอถูกต้อง อีมาลีจะไปสองศาลค่ะ เงืดนางจะเดินขึ้นศาลรัวๆ มืดแล้วใช่ไหมใช่ เอ่อเลิกงานมาทันพอดีเลยผอเลือดไม่ทันดูสดมานานมากเพราะดึกมากรอไม่ไหว ดูย้อนหลังกดไลค์ให้ตลอดขอบคุณค่ะสวัสดีแม่แมรี่ค่ะแม่แมรี่ อย่ามั่นกับศาลเด้อสาวเฒ่าอย่ามั่นนะคะ คนบ้าอะไรเกิดมาเพิ่งเคยเจอก็บอกเลยว่าอีนี่มันบ้ามันสมควรไหมที่ที่อีเลดี้จะนั่งด่าข้ามปีมันสมควรนะ เว้อ อยากให้วันนั้นถึงเร็วๆค่ะ ตามติดทุกสถานการณ์นะคะผอ.เมื่อเช้าข่อยไปทำงาน ลูกน้องถามว่าหัวหน้าเมื่อคืน เอ่อเลดี้คุณเลดี้บอไลแมนบอรอฟังจนตีหนึ่งเลย นอนข่อยเลยบอกลูกน้องว่ามาตีสามเด้อ อย่าบอกว่าหัวหน้ารอฟังเด้อข่อยบอกว่าซอดแจงจ้า เลิศมาก ที่ทำงานนี้เลิศมาก ที่ อืม สวัสดีค่ะกดไลค์ให้แล้วนะคะ เอ่อหลับคาโทรศัพท์ทุกคืนจริงผอใช่เปล่า ลูกสาวโฆษณาหลายครั้งนั่นแหละแม่มันจะได้เหรียญเยอะๆไง จะได้เหรียญเยอะๆแม่ ต้องดูนะแม่ต้องเป็นกำลังใจให้เลดี้ในการทำคลิปในการไลฟ์สดมาพูดคุยกับแม่ๆนะคะ <laughs> ต้องสนับสนุนเป็นกำลังใจให้กันนะคะแม่โฆษณาฉ่ำนี่แหละค่ะดีมากนะคะ <laughs> เออ เออนางไปนอนคุกการเงินนางคงห่วมห่วมแน่ๆคนดูแลเงินต่อคงสบายเลย ก็รอดูนะ <laughs> เห็นไหมนอนไม่อิ่มเมื่อคืน ถ้าใกล้ไปใต้นางใกล้ไปใต้หรือยังคะผอ.รอดูค่ะ กดไลค์กดแชร์กันนะคะทุกคนขอบคุณค่ะ ถ้านางรู้ตัวนางจะตั้งรับ ตั้งรับก็ พังพินาศอยู่ดีอะ น้องดื่มน้ำพี่ดื่มไวน์เผื่อ เลิศค่ะจัดไปค่ะ จัดไปค่ะ สาวบอกให้โพสต์ขอโทษมันโพสต์ขอบคุณเฉย ก็อย่างนั้นละค่ะคนคนมันแพ้ไม่ได้ไง เอฟ ซี มันเริ่มเกลียดมันเยอะแล้วนะพอเพราะความมั่นหน้าเกิน จริง เอฟ ซี มันอะถอยถอยออกก็เยอะนะไม่ใช่ว่าน้อยๆนะเยอะอยู่ อืม เมื่อก่อนไม่เคยดูผอค่ะเพราะผอชอบพูดแรงและด่าเก่ง แต่พอนานๆไปคือผอพูดมันคือความจริงทุกอย่าง สรุป ตอนนี้ต้องดูทุกคลิปทุกโพสต์เลยค่ะ นั่นโดนเลดี้ตกแล้วจ้า โดนเลดี้ตกแล้วจ้า เลิศไหมเลิศไหม อืมเลิศเนาะ แม่ดีใจหลายๆค่ะลูกบิ๊กได้รางวัลอูเลิศแม่ บอกแล้วคุณภาพนะคะ หาวนอนหาวสิแม่นอนไม่เต็มที่อ่ะเออ นี่ไงนอนน้อยหาวรัวๆเนี่ยจะทำงานถึงเที่ยงคืนเนี่ยจะรอดไหมเนี่ย <laughs> สงสัยตอนพักคงต้องนอนสักชั่วโมงหนึ่งนะคะ เอ่อผอ.เมื่อวานกับมื้อนี้คืออารมณ์ดีแท้เจ้าผอ.เอาอารมณ์ดีสิ อารมณ์ดี เดี๋ยวรอฟังข่าววันจันทร์ยิ่งจะอารมณ์ดีเข้าไปอีกนะคะ ทักทายผอจ้า นางมาลีไม่ยอมรับความจริงตัวเองยังปกปิดความชั่วร้ายกับแฟนคลับตัวเอง โชว์อวยผัวเอาจริงนิสัยนางออกตลอดนะมันแล้วแต่ว่า เอฟ ซี เขาจะเลือกที่จะบริโภคอันไหน ถ้า เอฟ ซี เขามีสมองเขาก็จะตื่น ตื่นจากการหลับไหล ก็เยอะอยู่นะ สวัสดีค่ะวันนี้ไม่มาเลยจังจะวันนี้จะไลฟ์สดได้แค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะคะเพราะจะไปทำงานเอ่อพูดแรงๆแต่น้องก็มีเหตุผลเด้อ ใช่ เป็นคนชอบพูดสบถแต่ว่าก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบว่าถ้าถ้าคนไม่ชอบก็จะมองว่าแรงแต่ถ้าคนแบบ คนที่ชินชินกับภาษากระเทยอ่ะ ชินกับ ความสบถ เหมือนอย่างเหมือนอย่างเอ่อเหมือนอย่างพิมพ์ริพายอย่างเงี้ยเห็นไหมเวลานางพูดอ่ะนางก็จะพูดแบบสวนสัตว์นี่ออกมาเต็มเลยแต่ แต่ถามว่านางเป็นคนไม่ดีไหมก็ไม่ใช่ไง ใช่ไหม แล้วก็อีกหลายคนที่แบบพูดจาแบบ ขวัญผัดซากขวัญพูดจาแนวเนี้ย อืม อยากรู้ผัวลุงมีเมียใหม่ใช่ไหมคะเห็นเงียบๆช่วงนี้ ดาร์กมันล่ะ เจอผอตกแล้วหนึ่ง มีเพจแนะนำมาลีให้ไปอุทธรณ์เพื่อเอาชนะคดี ตอนที่นางเคลมของคนอื่น <laughs> เลดี้ผู้มาก่อนการ เลดี้มาก่อนการตั้งนานแล้วนะถ้าใครยังไม่เบิกเนตรนี่ก็ อือ ผอบอกกินกาแฟบอกจ้าเออเอาแล้วก็กินกาแฟจักหน่อยนะปะล่ะ <laughs> เอาแล้วก็กินกาแฟนะปะล่ะ ละเมิดคำสั่งศาลจะเจออะไรคะผอเงียบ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  เงียบเงียบ เงียบเงียบ อยากให้สัมภากรลงอีกสักเคสเดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็ไปอย่างเงี้ย เวลานางโดนนะนางจะโดนเป็นโดมิโนนางจะโดนเป็นโดมิโน อ่ะเรื่องนี้ศาลตัดสิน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  นางจะโดนแบบปึ้ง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  ในเวลาเดียวกัน เออ รอดูก็พอค่ะรอดูค่ะ